สวัสดีครับเพื่อนๆน้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้ผมมีมีดอีโต้ใบจอบหมุนนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ หมดชุดนี้ก็รออีกทีคงจะเป็นเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่างยันเนี่ยติดคิวยาวเลยครับ คิวผมก็จะได้หลังเมษานุ่นเลยครับ นะครับ ชุดนี้เหลืออยู่10กว่าเล่มแล้วนะครับ ยังราคาเดิมนะครับอีโต้ใบจอบหมุนครับ ราคา450 บาท พร้อมส่งครับ เก็บเงินปลายทางครับ มาดูรายละเอียดของใบมีดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู 2-3 เล่มนะครับ ความยาวค่าเฉลี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันครับ บวกลบกันนิดหน่อย มาดูเล่มนี้ครับ เล่มที่คิดว่าสั้นที่สุดนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.2 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 2.8 นิ้ว สันมีดจะอยู่ประมาณ 6 มิลครับ 6 มิล 5.5 ถึง 6 มิล แต่เล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิล ใบจอบหมุนก็คือใบโรตารี่ครับที่ติดกับ ตัวปั่นดินนะครับ ตัวปั่นดินที่เป็นล้อปั่นดินของรถไถครับ เห็นรูตรงนี้ไหมครับ ตัวนี้คือรูน็อตจะมีอยู่2รูนะครับ ตัวนี้1แล้วก็ที่เห็นรอยพับตัวนี้2นะ ถ้าเราตียืดตัวนี้ขึ้นมารูมันจะพับโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้จะมีอยู่ เพราะเราไม่ได้ตีจนถึงปลายนะครับ ก็เป็นเหล็กดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นเหล็กดีตัวหนึ่งเลยครับ อีโต้ใบจอบหมุน ด้ามจับก็เป็นด้ามจับไม้เนื้อแข็งปลอกคอตรงนี้เป็นปลอกคอกันวาไน ช่างยันใส่ด้ามเลยคลั่งใส่แบบล้นๆครับไม่ต้องห่วงเลยครับ ช่างยันนี่พิถีพิถันนะเป็นอย่างมาก นี่ครับ ราคา450 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปกันครับ เล่มที่คิดว่ายาวที่สุด เดี๋ยวดูเล่มที่1นะครับ ใบมีดยาวอยู่ 11.9 นิ้ว ใบกว้าง 2.8 ไอความกว้างนี่เท่ากัน แต่ความยาวเนี่ยก็ยืดมาอีกนิดนึง สังเกตตรงนี้มันจะเริ่มบางๆ เห็นไหมครับ บางๆ แต่ไม่มีปัญหากับการใช้งานอยู่แล้วนะ ที่บางๆเพราะการตียืด มีดที่จะซับน้ำหนักหรือว่าซับแรงกระแทกได้เยอะก็อยู่ที่ความกว้างตัวนี้ครับ ความกว้างของใบมีดครับ อย่างเล่มนี้สันก็ประมาณ6 มิลอยู่แล้ว คือเวลาเราตียืดออกมาเนี่ยเราจะตีไว้สัน การตีไว้สันมีด คือเราจะต้องบอกช่างว่าเน้นสันหนานะครับ เขาก็จะตีไว้สันแล้วก็ไล่สไลด์ slope ลงมาให้มันบาง นี่ครับอีโต้ใบจอบหมุน ตัวนี้น่าจะยาวสุดละ เดี๋ยวมาดูเล่ม ตัวนี้ดูเหมือนจะกลางๆ ความยาวอยู่ที่ 11.8 มันเลย 11 นิ้วทุกเล่มครับ มันเหลือเฟือจะ 12 ละ ความกว้างอยู่ที่ 2.8 สันหนา 5.5 มิล ชุดต่อไปผมจะสั่งให้ช่างยันลดความยาวลงมาครับให้เหลือ 11 นิ้วพอดี มันก็จะอยู่ประมาณนี้ 11 นิ้วพอดีนะครับ แล้วผมจะไม่ให้แกทำกว้างเกินไป ผมจะให้แกลดลงมาอีกนิดนึง นะเพื่อคมตรงนี้มันจะได้ไม่บางมากถ้าคมตัวนี้บางมากอ่ะ เวลาใช้งานไปมันจะมีปัญหานะครับคมมันจะบิ่นนะครับ ไปเจอตาไม้ไผ่เนี่ยเปอร์เซ็นต์คมบิ่นมันมีนะครับ ชุดนี้เหลือไม่มากแล้วนะครับ10 กว่าเล่มครับ สนใจทักทายมาได้เลยนะครับแอดไลน์ใต้คลิปนะครับราคา450 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ